มันด่าอะไรวะ
อัดหรือยังเนี่ย อัดรอ
อัดตลอดแหละ
ตอนเล่นใช่ไหม
เออ อยากได้ปีกดำ
ยังไงอ่ะ
ปีกชัยชนะ
ฝึก ปีกเฮน่าเหรอ
เออ
อยากได้อ่ะ
จะได้เกรดนานสองร้อยอ่ะ
เอาปีกกินรีสีลุงก็ได้นะ
แต่ว่ามันจะเสียค่าความโกรธไป จะห้าเด้ง
โอ้ย ชน ชนแล้วหนี ชนแล้วหนีเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไปฆ่า เดี๋ยวไปฆ่า
อย่าให้ดัก อย่าให้ดัก
กดนั้นเท่าไหร่
ฮะ ร้อยเก้าสาม
โบนัสเท่าไหร่เนี่ยรับ
ร้อยเก้าสิบสาม
ยี่ห้าเหรอ
อ๋อ โบนัสเหรอ
อืม
ยี่สิบห้า
เกณฑ์นานอ่ะนะ
เออ ก็ไม่บอกว่าโบนัส
เหยียบหัว เหยียบหัว
เหยียบเพื่อ
วิ่งนำแล้วนำพี่นายแล้ว
แล้วแรงเต็มปะ
โอ้ยลืมฮะ
แรงเต็มไหม
แรงไม่มีนะแรงน้อย แรงประมาณห้าเองห้าหรือหกอุ้ยแดดได้เว้ย
เอาอย่าหนี
เอาดิ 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 เอาเอาแดดได้ แดดได้
ออกไป ออก ออกไป ออกไป
เอ้ยเอ้ยแดดได้ แดดได้เกตอย่าดันอย่าอย่าเออนะบอกแล้วว่าแดดได้
มุดชิบหาย ตาย เออ
แดดได้โคตรบ่อย
แดดบ่อยอะเอาแต่มุดอะ แน่จริงมาแดดกลางห้องอะ
ฉีดน้ำวิว
คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนละกัน